ไม่ตายว่ะอุ้ยเหี้ยอย่างเท่
โดนไม้ตาย
เผา อุ้ย
โดนเสียบเสียบเหรอเสียบเหรอ
ตูบ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล
เอ้ ยเจออะไรค่ะคู่อีกแล้ว
้ว
นี่
เฮ้ยโอ้โห
เหยียบหัว
โอ้
ค้างคาวจ๋าค้างคาวกินกล้วย
มาแล้ว
อ่ะแล้วเหรอ
อัดแล้วครับผม
วันนี้เล่นเกมอะไรดี
เนี่ยคุณเบนซ์ต้องบอกผมแหละ
ไม่ลืมใส่หน้ากาก
ไปซะ
bloody roar 4ครับ
มา
เป็นเกมสัตว์แปลงร่าง คนแปลงร่างเป็นสัตว์
คนแปลงร่างเป็นสัตว์
ใช่ใช่ใช่
ยากเลยนี่อะไรเนี่ย without saving
โอ้ no saving เราไม่มี save
โอเค
อ่า
มา ชื่อเกมอะไรนะ
Bloody Roar 4
บัดดี้รอภาค 4
ใช่ ใช่ใช่
ฮัดสันซอฟ
พี่ชอบสัตว์อะไรอ่ะที่บ้านเลี้ยงสัตว์ไหม
เยอะแยะไปหมดเลย
จริงอ่ะ
แม่เลี้ยงนก
เลี้ยงนก
เลี้ยงแมว นกยูง
อืม
งงเลย
พี่เคยโดนนกจิกไหม
บ่อย
เดี๋ยววันนี้จะโดนผมเนี่ยจิก
มาเหอะมาเหอะมา
เออ
ตัวอะไรดีอ่ะไม่เคยเล่นด้วย
เอาตัวที่ตาม character เลย
ไม่รอ
โอ้ย
<laughs>
หล่อหรือหัวขาว
อ่านว่าอะไรวะซีออน ซีออนเดอะอันบอร์น มา เบนซ์มั่นใจขนาดไหนว่าจะชนะพี่
200%
จัดไป อีก 800% พี่ชนะแล้วกัน
เดี๋ยวดูเชิง
โอ้ยโดนก่อน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมั่นใจไว้ย
เฮ้ย พลังมันจะหมดแล้วอะไรวะ
อุ้ยอุ้ยเอ้ยแปลงร่างนี่ว่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวอะไรอ่ะนี่ตัวอะไรพี่
มาแล้วตัวอะไรไม่รู้เป็นตัวปีศาจมาไอเสือไอเสือ
อุ้ยอุ้ย
โดนซะหน่อยดิ โดน
เอ็มลองหมัดเต้าหลิน
ไม่คอมโบอึ๊บโอ้โหหลบไม่ทัน
ไม่
โอ้โห
อืมเรียก
เต็มหน้าเลย
ข้ามไม่ตายหรือเปล่าเอ้ยต้องดีดหน้าดิเออเออ
โอ้โห ต่อให้ไปก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โดนหน้าอีกแล้ว แปลงร่างเหรอแปลงเป็นคนเดียวไง
เหี้ย
ไม่
นี่ไงโมงโมงไปสิ
กันได้เหรอ
เป็นคนก็พอพี่ อุ้ย
ไม่หมากวดกวดกวดที่ไหนลบทางก่อนนี่ลบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่เป็นสัตว์อะไรเนี่ย
สัตว์อะไรไม่รู้รู้แต่ว่าเสียบเต็มเลย
อุ้ย อ๋อ เต็มพุง
เลือดสาดไปนี่คล้ายๆนางแมวยั่วสวาท
ตัวอะไรวะ อุ้ย
นี่
ไม่เตะแรงอ่ะ
เลือดออกไปดิเลือดออกไปดิ ลบลบซึบนี่ ลบ
นี่ตะปบ
นี่อ่ะ
อุ้ยหืม
นี่อ่ะ
อุ้ยหลบไม่ได้
นี่อ่ะนี่เจอคอมโบแปลงร่าง มาแล้ว เฮ้ยตบฉาก โอ้โหร่างหมด
เอ้ย
โอ้โหยังอยู่
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยตายปะเนี่ย
โด นแล้วเสียบ
อืม
ยังไม่ตาย ไม่ ลบ ไม่มันหลบได้
โหพี่ขัดจังหวะกว่าสตาร์ท
มีขัดจังหวะเรา ไม่
เพื่อสุดท้าย
ไม่
เหี้ยเหี้ย
เฮือกสุดท้ายเฮือก
กัดหัว ไอ้เหี้ยไม่โดน เฉือนนิดเดียว
เดี๋ยวนิดเดียวอีกสักทีไหมล่ะ
ได้ได้
เป็นไงเรา 200%
เดี๋ยวปรับเวลาหน่อยไม่ให้มันหมดเวลาผมจะมีเวลาฆ่าพี่
ได้พี่ตัวเดิมนะเพราะ
อ่าตัวเดียวเลยเหรอ
ตามคอนเซปต์หน้าตาดี
อ่าได้ได้ งั้นขอหาตัวที่หน้าตาดีกว่านี้ อ่านี่แล้วกัน
มา
บาคูจุนเอ้ยบาคูเรียว นี่ปรับเวลา เออ infinity
เอา
เราจะได้ฆ่ากันนานๆลองเปลี่ยนด่านได้ไหมเนี่ย
ด่านแล้วนะ ไม่ได้อะเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
มีด่านเดียวอ่าได้ได้มาเถอะด่านไหนมันก็ผลเหมือนเดิมแหละ
มือ
เมื่อกี้ผมแพ้
มา นี่เป็นไง
เฮดใส่ชุดนักเรียนด้วย
ไม่ เอาแปลงร่างก่อนเลยเรา
มามา
เป็นตัวตุ่นเหรอตัวตุ่นเหรอตัวตุ่นเหรอไม่ กันเหรอ อุ้ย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 มันล่อเราเข้ามุม อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันล่อเราเข้ามุมอึ๊บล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 บ
โอ้ยเหี้ยสไลด์
นี่เป็นไง
ใบแดงอะ เจอนักเรียนไหม
ไม่
โอ้ยจับทุ่ม
ไม่เสียบมากเสียบมากเลย
โอ้ย ไอ้ท่าเสียวเลย นี่ไม่ตายว่ะอุ้ยเหี้ยอย่างเท่
โดนไม้ตาย
เผาเผา
เฮ้ยร่างยังอยู่ ยังรอดอยู่ ไม่ หลบฉากไม่มาอีกที
ทำอะไรอ่ะ
ไม่
โอ้ ไอ้พี่ขัดจังหวะอีกอะ
นิดหน่อยอ่ะเป็นเทคนิค ลบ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 
ตี จะลาก
นี่
โอ้ย
เป็นไง
พี่นี่แม่งตัวเตะแรงเลย
เรามีดีที่เตะเราก็เตะอย่างเดียว ไม่
หลบได้
หลบได้เหรอแล้วไง ชิบหายแล้วลบ ลุกไม่ขึ้นเลย
โอ้ยสไลด์ ตีไว้ตาย
โดนอีกแล้ว
เอ้ยแปลงร่างเลยเหรอพี่
แฝงด้วย
เยสออก
มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เสียบอีกทีเสียบเลือดสาดไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอโด เจอตุ่นเสียบไปเด้
1-1แล้ว ไม่มีอ่อนข้อแล้วนะ
อุ้ยเนี่ยไม่ตาย
แต่พลังหมดไวมาก
เฮ้ยมาละ
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถีบมากเลย ไม่
อืม เสียบเสียบ อุ้ย
โดนเสียบเสียบเหรอเสียบเหรอ
ตูบ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้
เอ้ ยเจออะไรค่ะคู่อีกแล้ว
วเป็นไงแม่งมันดีว่ะเวลาเปลี่ยนร่าง
มัน ตื่นบ้างไหม
หาได้มา
ตื่นบ้างไหม แม่งตัวนี้ไม่เหมือนตีแรงไงไม่รู้
ตัวอื่นหาได้
อ่า
มา
อะไรอ่ะ
ไรจิ
นี่ชอบเลือกผมขาวไหมเนี่ยเราเนี่ยฮะ
หน้าตาดีอ่ะ
มีปัญหาเรื่องผมปะเนี่ย
ไม่มีเราหน้าตาดีนี่
นี่ผมเลือกผู้หญิงเลยอ่ะพี่เอาผู้หญิงมาตบพี่
มา ไป
อ่ะด่านเดียว
อันเดียวนั่นแหละ
<laughs> แม่งด่านเดียว เออ
เฮ้ยโจ้ย โอ้โหจะชนะไหมเนี่ย
มาเลยจ้า
เจนนี่เราจะชนะไหมเนี่ย โอ้โห
เออ
แพ้ทางผู้หญิงนมโตด้วยเราไม่เตะก่อนเลย เป็นอีกาโอ้โอ้โห กัน
ไม่ไอ้เหี้ยมีนี่เนี่ย เอ้ยมีสะบัดด้วย
เฮ้ย
เหยียบเหยียบโอ้โห
โอ้โห
แพ้ทางกันสิชุดนี้
แพ้นมไม่ใช่หรอกโอ้ย งานเข้า
นี่เลยเหยียบหัว
เฮ้ยโอ้โห โอ้
ค้างคาวจ๋าค้างคาวกินกล้วย
ไม่
อุ้ยอุ้ย
นี่ เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหเจอตีลังกาตีลังกาแล้วเห็นอะไรปะ
เกือบเห็น
แพ้แพ้ ดูแล้วต้องเลือกตัวผู้หญิงมาสู้พี่
ไม่อะ
โอ้ย
อุ้ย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 
เออเออตีลังกา
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ กันได้
อุ้ย ไออีกา อุ้ย
ไม่
อุ้ยโหยนึกว่าไมม็อบ
ไม่ ถีบถีบไม่ แปลงร่างซะ
เออเจอตัดล่าง
โอ้โห
เฮ้ยนี่เราแพ้ทางผู้หญิงจริงๆนะเนี่ย
มาทางผู้หญิงจริงๆ
เอ้ย
เป็นไงครับเกมนี้ใช้ได้
นี่ แพ้ทรงนี้เลย
แพ้ทรงนี้เลยครับผม ไม่ได้แพ้ทั้งอื่นเลย
โอเค
แต่เป็นเกมที่ใช้ได้เนาะ
ใช้ได้ใช้ได้
มันเลยมันจะแปลงร่างแปลงอะไรลองหาเล่นกันดูครับผมชื่อเกมอะไรนะ
bloody roar 4ครับ
Bloody Roar นะครับผมโอ้สำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปสอยกันหลังไมค์ดีกว่าเรา
ครับผมได้
โอเคนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันครับผม